เขียดนี่เวลาทำแดดเดียวเนี่ยมันมันหอมนะแล้วมันก็เหมือนแบบหนวดหมึกย่างอ่ะนึก
อ
เนาะ
ภาพออกไหมื
ม
กินหมูแดดเดียวไม่ดีกว่าเหรอ
ต้องลองกินดูมันถือว่าเป็นของโปรดของพี่น้องทางภาคอีสานช่วงนี้
ครับ
ช่วงก่อนจะทำนงทำนาเนี่ยต้องหาเขียดเขียดอีโมหรือว่าบางที่อาจจะเรียกเขียดเขียดอีโมเขียดนาเขียดหลังขีดอะไรประมาณนั้น
อืม
เออมีหลากหลายเนาะ
เออ ใช่แล้วก็กว่าจะหาได้นี่ต้องไปหาตอนกลางคืนตาต้องไวมากต้องส่องไฟฝีเท้าก็ต้องไวด้วยแล้วคิดดูนะฮะทั้งสองท่านคุณผู้ชมให้คนสายตาสั้นอย่างผมเนี่ย
ครับ
<laughs> ไปส่องเขียดตอนกลางคืนน่ะมันจะไหวหรือเปล่าเอาทุลักทุเลขนาดไหนติดตามพร้อมกันเจษฎาโอโหฮะ
เชิญค่ะ
ไหนอ่ะ เอาเอาเอาโอ้ยเดี๋ยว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 
อีกของดีของอร่อยที่ถือว่าได้รับความนิยมหลายคนน่าจะเคยกิน แต่กว่าจะได้บอกเลยไม่ง่ายนะครับโดยเฉพาะมือใหม่อย่างผม งานนี้ตาต้องไว ฝีเท้าก็ต้องไวอีกด้วย ไม่งั้นไม่มีทางได้กินเจ้าเขียดอีโมหรือว่าเขียดอีโมบางที่อาจจะเรียกว่าเขียดนาเขียดหลังขีดหรือว่าเขียดน้ำนองอ้าวจะเรียกยังไงก็ตามใจนะครับรู้แต่ว่าไวปานลิง อ้าวพูดจริงๆไม่ได้โม้
แล้วให้คนสายตาไม่ค่อยดีอย่างเราเนี่ยสายตาสั้นมาส่องเนี่ย มันมองไม่เห็นเลยเนี่ย โอ้ย จะเป็นลม
ติดตามพร้อมกันเจษฎาโอโหวันนี้ ทีมงานอยู่ที่บ้านหนองแวงตอตั้งตำบลคึมชาติอำเภอหนองสองห้องจังหวัดขอนแก่นนะครับชาวบ้านอาสาพาไปลุยไต้เขียดหรือว่าส่องเขียดตอนกลางคืน
ช่วงที่จะลงนาก็หมายความว่าช่วงก่อนที่จะทำนา
แมนครับฝนฝนลงอ่ะฝนลง
ช่วงแล้งๆแบบเนี้ย ฝนเริ่มจะลงเนี่ย
ครับ
เริ่มจะมีแล้ว
แมน
เขียดอีโม่จะไหล
แมน
อ๋อ
ที่เห็นนี่เป็นอุปกรณ์ทุ่นแรงนะครับแต่ว่าส่วนใหญ่บอกว่าใช้มือจับถนัดกว่า
อ๋อเล่นไง
แล้วก็ เห็นเขียดคุบ ลงเลย แล้วก็โดดออกมาเอง
อ๋อแค่ แค่นั้นเอง
แมนครับ
โอ้ยหมูเนาะ ถ้ามันเป็นแค่จุดเดียวเนี่ย มันคือหยดน้ำค้าง
แมนครับ
แต่ถ้ามีสองตาเหลี่ยมเม่าๆนี่
ตายเบียด
<laughs> ไหนอะพ่อใส่อะ
ทีมงานสอนวิธีใช้ไฟติดหัวส่องดูเขียดแยกให้ออกหยดน้ำค้างกับตาเขียดสะท้อนแสงไฟต่างกันยังไงโอ้โหคนสายตาสั้นอย่างผมนี่บอกเลยว่ายากมากๆ
ตรงไหนตรงไหน
นี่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 ตรงไฟผมแย่งเลยเนี่ยเห็นป่ะเอาเอาไฟออกครับนี่ไฟผมอยู่เนี่ยเห็นป่ะ
อ่ะออกก่อน โอ้สายตาสั้นน่ะ
กลางไฟอยู่กลางไฟ
สายตาสั้น ไหนอันนี้เหรอ
ครับนั่นแหละนั่นแหละ
เนี่ยเหรอ
แมน
ส่องเจอแล้วอย่าละไฟฉายลงเป็นอันขาดเดี๋ยวเขียดน้อยกระโดดหนี ส่วนสองเท้านี่รีบเลยนะครับรีบจ้ำไปให้ทัน
นี่นะนี่นะนี่นะ
เอาเลยครับเอาเลยเบาๆ
โอ้ ย โอ้ โอ้โห เรียบร้อย เรียบร้อย นี่จ้า มานะ
ถือเป็นวิถีบ้านๆของพี่น้องชาวอีสานช่วงหน้าแล้งช่วงก่อนหน้าฝนหรือว่าฤดูทำนา ส่วนใหญ่ก็นำไปประกอบอาหารกินกันในครอบครัวนี่แหละถ้าได้เยอะหน่อยไม่ต้องห่วงนะครับมีคนมารอซื้อแถมได้ราคาดี
อ่ามืออาชีพ เย้ตัวใหญ่ยังไงพ่อ
ตัวใหญ่ตัวใหญ่
ได้ไหมอย่างนี้ได้ไหม
เอารู้อีกแล้วเอา
อุ้ย อุ้ย โอ้โหมันดิ้นไว้
เอารู้
เอา
รู้แล้วเอาไปไหน
เรียบร้อย ลง เรียบร้อยนี่นี่
ไปตลอดคืนได้บ่เนี่ย
พ่อวันหนึ่งได้กี่โลครับ
สามโลนี่แหละ
สามโล
มันสามโลหรือสองโลแล้วแต่อากาศ
เจษดา สามสี่ตัว
ถ้าอากาศ
จะลมจับแล้วเนี่ย
ถ้าอากาศ
ช่วงโควิด สิบเก้า หลายคนไม่มีงานไม่ได้ออกไปไหนยังดีที่พอมีรายได้เสริม
แม่นหมอบแล้วครับหมอบแล้วโอ้ตัวนี้ตัวนี้สวยครับ
อ๋อยาวเลย
ตัวละสี่โลโอ้ตัวนี้นี่นี่ไปแล้วโอ้ย
ไหน เฮ้ย
ไปไหนไปไหน นอนอยู่นี่วะ โอ้ตัวไงโอ้ไปแล้วโอ้โอ้ย
เรียบร้อยโดนไหมโอ้โห
ได้ตัวสวยเลย
อือ อือ
จะเป็น
อือ
อยู่ที่ขายตัวนึงตัวนั้น
เฮ้ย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  ไหนอะ
นั่นก็อย่างว่า
เอาเอาเอาหลบไปไหนแล้ว
เฮ้ย
นี่เขานี่เขานี่
ต่อครับ
เขานี่เขานี่
เขาเหมือนโดดไปตรงนู้นนะครับอ๋อนั่นตัวเล็ก
มันมานี่ละ
โอ้ย
ไปเท่ ไปไหนแล้วล่ะ กูเหลือไปแล้วเอาเอา
เอา
เอาเอาเอา เอาไหมเอาไหมโอ
อ่า ตอน้นี้ไม่ต้องจับแล้ว เอาเลยเอาเลย
ตัวซีโร่หาเขตตัวเดียว
โอ้ย นี่
เอาค่อยๆจับมามือเดียวมือเดียวมือเดียวขอมือเดียว
โอ้โห โอ้โหนี่ใหญ่ใหญ่นะ
จับหัว
นี่นี่
จับหางจับ
จับหางหรือจับหัว
จับเอว
นี่เนาะ สุดยอด กว่าจะได้ ไม่แปลกเลยที่ ขายโลอะไรนะพ่อ
ร้อยห้าสิบ
วันนี้ไม่ขายร้อยห้าสิบวันนี้สองร้อย ไป
เขียดอีโมหรือว่าเขียดอีโมนี่ถือว่าเป็นเขียดที่พบมากในประเทศและก็นิยมเอามารับประทานมากที่สุดด้วยนะครับรสชาติยังไงเดี๋ยวจะพาไปดูผมเองเกิดมาก็ยังไม่เคยลอง
ไอ้ที่ตกลงไว้มันไม่ใช่อย่างนี้นี่ครับ ฮะไหนตอนแรกบอกงานสบายไงพ่อ โอ้โหกว่าจะได้นี่ฮะเขียดอีโมโอ้โหปะ
โอ้โห
โอ้โหไหม ทำอะไรกินดีพ่อ
แกงส้ม
แกงส้มเอาโชว์หน่อย
เมนูยอดนิยมแกงส้มหรือว่าต้มส้มเขียดอีโม โขลกพริกกระเทียมเครื่องปรุงใส่ใบผักติ้วเพิ่มรสเปรี้ยวๆอย่าลืมใบอีตู่หรือว่าใบแมงลักเพิ่มความหอมเอกลักษณ์เฉพาะของแกงอีสานด้วย หรือจะต้มให้สุกนะครับเอามาโขลกกับพริกหอมกระเทียมปรุงรสนิดหน่อยอย่าลืมใส่น้ำปลาร้าเพิ่มความนัวให้กับน้ำพริกหรือว่าป่นเขียดบ้านเฮา อีกเมนูยอดนิยมเขียดย่างร้อนๆ ส่วนนี้ถือว่าเป็นการถนอมอาหารเก็บไว้กินได้นานหรือว่าเขียดแดดเดียว เอามาหมักกับเกลือควักไส้ออกตากแดดให้แห้ง
ถ้าตากแล้ว
เวลากินก็ทอดร้อนๆกินเล่นๆกินกับข้าวเหนียวก็แซ่บอีหลีนะครับ
ขอนแก่นนะ
ลองดู ไม่ลองไม่รู้เลย
เห็นตีนมันด้วย
เอาตีนยิ่งหอม
พ่อตัวเล็กดีกว่า ดูใหญ่มันใหญ่ไป
ใหญ่
หนึ่งสองสามไปเลย
มีแต่คนลุ้น ลุ้นเนาะ โอ้ยไม่มีเทคเลยเหรอใช้ตัวแสดงแทนไม่ได้เหรอ
พร้อมแล้วพร้อมไม่มีเทคแน่นอน
มีตัวประกอบ
เอานะ
อร่อยเอาเลยอย่างนี้เลย
อืม
กรอบ
อืม
อร่อยไหม
อย่าไปนึกถึงหน้ามัน
พูดถึงเรื่องอร่อยก็ไม่อร่อย
หมดครับแล้วแม่
ขอบคุณชุมชนบ้านหนองแวงตอตั้งจังหวัดขอนแก่น สันติพงศ์ศรีคำทาถ่ายภาพ เจษฎาโอโห
สุดยอด
สวัสดีครับ
โอ้นี่คือบอกเลยว่าคิดถึงตอนเด็กอ่ะตอนเด็กจะเอาไม้ไผ่แล้วก็จุดไฟแล้วก็ไปส่องอ่ะตอนเด็กไปหาแบบนี้เลยแล้วอร่อยนะคุณสจีอยากให้ลองชิมดู
แต่ละที่
มันกรอบมาก
แล้วแต่ละที่ก็เรียกต่างกันภาคเหนือเรียกว่าอะไร
เขียดดีก็มี
เขียดดีใช่ไหมเนี่ยคุณผู้ชมคุณผู้ชมแสดงความเห็นส่งเข้ามาเยอะเลยบอกว่าโอ้โหมีหลากหลายเมนูแซ่บๆเลยแล้วก็ที่สำคัญเนี่ยเชื่อว่าคนดูเทปเนี้ยอาจจะคิดถึงบ้านเนาะ
จริงครับคิดถึงเลย
เพราะว่าไม่มีโอกาส
อดใจรอนิดนึง
ครับ
รอกลับช่วงสงกรานต์แล้วกันหยุดยาวห้าวัน
ได้
เออทันไหมเขียดยังมีอยู่ปะ
น่าจะยังพอมีอยู่หรือว่าเดี๋ยวจะให้ทีมงานเขาส่งมาเอาไหมคุณสจี
ฮะ
เอาไหมเอาไหม
เออพอดีช่วงนี้ลดความอ้วน
โอ้ยแต่ว่าบอกเลยกลมกล่อมนะ
ใช่
กลมกล่อมอีกแล้วคุณต้นกล้า
เอาไปผัดกินก็ได้เอาไหมล่ะทอดก็ได้กรอบๆร้อนๆ
ไม่เป็นไรค่ะช่วงนี้ลดความอ้วนจริงๆไม่ไม่กล้ากินอ่ะสงสารมันคุณก็ใจร้ายเนาะไปตามไปแบบไป
แหมเป็นวิถีชาวบ้านทำไงได้อ่ะเออคนที่ดูแล้วก็อย่างที่บอกคิดถึงบ้านอดใจรอหน่อยเดี๋ยวสงกรานต์ก็ได้กลับบ้านกันแล้วนะครับ